ประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออก เรื่องดินแดนแห่งพระอาทิตย์อุทัย ประเทศญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมีรากฐานตั้งแต่ยุคโบราณ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญคือการปฏิรูปเมจิ ในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ที่ทำให้ประเทศก้าวสู่ความทันสมัยอย่างรวดเร็ว และหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นได้เปลี่ยนมาใช้ระบอบประชาธิปไตย ภายใต้รัฐธรรมนูญ โดยมีสมเด็จพระจักรพรรดิเป็นประมุขทางจิตวิญญาณ สัญลักษณ์ประจำชาติ สิ่งที่เราต้องนึกถึงคือ ภูเขาไฟฟูจิ สัญลักษณ์แห่งความศักดิ์สิทธิ์ และดอกซากุระที่สื่อถึงความงดงาม อันสั้นและมีคุณค่า โตเกียวเป็นเมืองหลวงและศูนย์กลางเศรษฐกิจระดับโลกที่เต็มไปด้วยความล้ำสมัย ขณะที่เกียวโตเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมที่เก่าแก่ และมีวัดและศาลเจ้ามากมาย เป็นตัวแทนของอดีตอันรุ่งเรืองของญี่ปุ่น วิถีชีวิตและระเบียบวินัย สังคมญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับความสุภาพและระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด การโค้งคำนับ โอจิกิ เป็นธรรมเนียมพื้นฐานและชาวญี่ปุ่นขึ้นชื่อเรื่องความตรงต่อเวลาและการทำงานหนัก วัฒนธรรมร่วมสมัย ญี่ปุ่นเป็นผู้ส่งออกวัฒนธรรมสมัยใหม่อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นมังงะ อนิเมะ และแฟชั่น ที่มีอิทธิพลไปทั่วโลก ในขณะที่ยังคงรักษาศิลปะดั้งเดิม เช่น พิธีชงชา การกินอยู่ อาหารญี่ปุ่นคือศิลปะที่เน้นความสดใหม่และรสชาติอูมามิ เมนูที่เป็นสากลคือซูชิและราเมง มารยาทในการกินก็สำคัญ เช่นการกล่าว อิทาดากิมัส
いただきます。
ก่อนรับประทานเพื่อแสดงความขอบคุณ สัตว์สัญลักษณ์ที่ไม่เป็นทางการ แม้ญี่ปุ่นจะไม่มีสัตว์ประจำชาติอย่างเป็นทางการ แต่ก็มีการกล่าวถึงสุนัขจิ้งจอก ถือเป็นทูตศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้าอินาริ เทพแห่งการเพาะปลูก มักพบรูปปั้นตามศาลเจ้าที่บูชาเทพองค์นี้
モカちゃんが教えてくれたいろんな見た目になれるアプリなんだって。